ดีพี่น้องยามเช้าเด้อพี่น้องเด้อบรรยากาศ ยามมื้อเช้า แดดก็แต่เช้าสิได้แดดก็ได้ <laughs> แดด แลมโบ้แลมโบ้นี่
<laughs> ชนยังดอกเพิ่น
มาแม่มอน ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยแนวใหญ่พันใหญ่ได้นี่นะเท่าแลมโบ้เพิ่นนี่ ยังบ่เป็นอันผสมพันธุ์เลยได้เพิ่นนะ ใหญ่แต่โตซื่อๆยังบ่เล่นสาวเลย <laughs> มาพันใหญ่ บรรยากาศ ยามมื้อเช้าเนาะถ่าย บริเวณ เดินบ้าน โต๊ะกระแดดแล้วแดดแต่เช้าแต่เช้าแต่เช้าเลยพี่น้อง <laughs> แม่มอนก็เว้าหยังก็บ่ถือแต่เช้าแต่เช้าเขาว่า
<laughs> นั่นผู้ใหญ่เพิ่นเว้าเด้
ก็เลยบ่ได้นั่นผู้ใดยามมื้อแลงผู้ใดจังได้นั่งตั้งนี่นะ มาเบิ่งนางหลาเพิ่นเฮ็ดกินอีหยังนี่ เพิ่นเฮ็ดกินสู่แม่กินยามมื้อเช้า จ้าเอมีหยังนอป่นปลาบ่ล่ะ
มี ป่นปลาทูใส่น้ำมันส้ม
ปลาทูสมัยสมแล้วก็ซุปผัก
ผัก
แจ่วปลาแดก
แจ่ว
อ่ามามากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยอนุญาต
ลุยสลัวกิน สบายดีพี่น้องเอฟซีหักเบิดทุกคนเด้อทั้งไทยและลาวต่างประเทศมากินพี่หลาและแม่มอนเด้อ
สบายดีพี่น้อง อ่ะ
กินป่นปลาใส่น้ำมันส้มเด้อพี่น้องสุภาพกระเจียวปลาแดกพี่น้องแนวแซ่บๆพื้นบ้านเฮาเด้อ
มาแซ่บๆมากันเด้อ เอฟ ซี จะหักแพงเมื่อทุกคนทางลาวทางไทยทางต่างประเทศเด้อ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าที่เขามา หาแม่หมอนเนาะที่เขามา ให้กำลังใจทุกสิ่งทุกอย่าง มกขอบใจเด้อ อะ ป่นปลาทูใส่น้ำไม้สมแจ่วปลาแดก ซุปผักใส่หมักเขือบอกหมักทั่ว อาหารบ้านๆพี่น้องแซ่บ มา กินนำกัน งาก็มีได้จะเห็นบ่งา
อืมเราเห็น อยากว่าสิใจฮ้อนยายสุกแต่มันแหละ
งาก็มีถุงหนึ่งในลมมันส่งตู้สวย มีอยู่ แม่ซื้อมายังไม่ทันใส่สุปหยังเลย สุปผักใส่งา
พอน้องอุ่นให้กินยัง
เพิ่นก้อยปลาเพิ่นโทรให้แม่ไปกิน
อืม
<laughs> มากินข้าวเด้ออ้นเอ้ยกาหน้าเอ้ยข้าวน้ำแม่ได้อลูกเด้อ มนเพชรคิง ข้าวน้ำแม่เด้อ ป่นปลาซุปผัก แซ่บๆ วิตามินก็คือผักเนาะพี่น้อง แซ่บ ลาบปลาทูก็แซ่บแต่ก็คือจะคิดลาบปลาทูกินอยู่นะดนเราไปกินหลายปี ลาบละขัวหอมนะลาบปลาทู
อืม แม่ฉันชุกยังแบบเต็มขับแม่ก็พากัน เอาลงกินหยาบๆอยู่
อันไหน
มันไง
อยู่ไสมาไง
หยุดหลัดแล้ว ไปอืม
เออ
แบบไปกับทุกน้ำมันท่านนะ
โอ้ยห้องน้ำสวนมันมีเจ้าของกับ มีคนเอาไปกินนะ จะทำสิไปใจมันยังอ้นโทรให้แม่ไปกินก้อยปลาพี่น้องเอ้ย นางอ้น <laughs> ก็ว่าแม่ไปกินก้อยปลาแม่ไม่กินก้อยปลาเด้อเพิ่นว่าเสร็จก้อยปลาสู่กินเพิ่นว่า เดี๋ยวสิออกไปหาเพิ่นเด้อ โอ้ยสั่งเด้อแมงวันเนี่ย
กินหาแนว แนวขับถ่ายไป
พักหยังพักหนอกบ่นี่
อืม
สั่งแมงวันเด้ ได้รับซื้อถูกมาไต่ก็ ถูกไรแมงวัน ถูกไรยุง
อืม
ไรหมด เพิ่นมันนอกมันหน้าเป็นแบบนี้แหละ มันย่ำม่วงก็มีแมงวันแต่ก่อนบ่ได้มีนะ เดี๋ยวนี้จักมาใส่คันมีคลองน้ำนี่ว่าเนี่ยคลองน้ำก็บ่มี
มันง่ายไหม มันง่ายมันแง้ว มันก็ไม่เหลือ มาไข่ จนดูนี่
นี่ยาเฮือนทางบ่ได้มี
อืม อืม แนวป่าเนาะมักไม้มักตอกบ่ได้อึด หึ ไปป่าไปลง ยุ่งยาก
ถ้าเฮ็ดอิหยังออกคือบ่เคยเห็นเฮ็ดออกอิหยังเอา เอาค่ะบ่มีเฮ็ดออก เอาซื่อๆ แดดร้อนพี่น้องประเทศไทยก็แดดร้อนคือกันบ่เนาะ <laughs> บ้านแม่หมอนฝนบ่ตก ร้อนร้อน ทางไก่ตัวนั้นมันสิสลุลงล่ะ มันช้องโตขึ้นเหยียมแล้วเงียงอย่างสิคนละยันไข่ไหลออกนี่นะก็ช่วยแปลงก่อน แล้วค่อยสิเฮ็ดแนวใดเนาะโอ้ยยาก สองโตขึ้นไปเนาะญาติกันผักญาติกันไข่เนี่ย ว่าเงียงเลยห้างไข่ ก็สิโจมเพิ่นมาคือเพิ่นจะให้โจมเพิ่นอยู่บ่เนาะ โจมเข้ามาเฮือนครัวขยายห้างเพิ่นเพิ่น
โอ้ยแห้งแล้วแม่ย่า
อืม เพิ่นบ่อยู่แล้วขยายห้างเพิ่นน่ะ คันบ่ถ่ายเพิ่นลูกเพิ่นออกซะก่อนเพิ่นเพิ่นอยู่ลูกเพิ่น
อืม
หาลูกเพิ่นออกซะก่อน แม่นี่ยังบ่ได้ไข่ ไปบอกไข่บนอื่นบ่จัก พอได้ยินเสียงกระตากอยู่สวนเขาเจ้า
อืม
ไปไข่อยู่ ป่าไผ่เลิศนำไปจักอะ
เอาไปให้เขา ให้อยู่จานหนึ่งเอาสู้กันเนาะ สุพัก
หลายอยู่บ่
อืมจานหนึ่ง
อืม ให้น้องตัวนี้ซะ
อืมมันมันมันแจ่วเลยมันแจ่วปลา
กินบ่ ยังบ่
อืม มันก็จะขึ้นอยู่มั้งอืม
นอนนอนนอน
บ่ทำได้ จังบ่ อืม
มาเมื่อคืนเนี่ย
ว่าเห็นเกิบอยู่มันไปใช้ปะ ไม่ใช่นอนบ่แจกแหละนอนบ่คักแล้วสิขึ้นมานอนไปห้องนะ
<laughs> ร่มไปบนนอนก็นอนทั้งเฮือน
อืม
ก็ตื่นมาเห็นเออลูกก็นอนอยู่นี่เนาะวะ
ทำนอนบ่คักมันคือนอนพื้น นอนบ่หลับเลยนอนน้ำตา <coughs> อืม เฮ้ยเห็ดหน้าก็บ่รู้อีบ่ เห็นตรงนี้อยู่นั่นตรงนี้ลงไป
เฮ็ดนาปลาไหลเด้
บ่
เมาเลยเราเฮ็ดนาปลาไหล
อืม
ป่าเราเหลือตาหนึ่ง เฮ็ดหมดกาแล้ว
อืม
เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำคิงยายหมอนเด้อพี่น้องเด้อ บาย
บาย